ມາລຸ້ນຕິດຕາມນຳກັນວ່າຖ່ານຈະງາມບໍ່ ງາມຄືເຜົາເຕົາໃຫຍ່ບໍ່. ບໍ່ໄດ້ເຮັດມານີ້ຖືວ່າດົນແລ້ວ ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນໃຊ້ຟືນອັນເຕົາໃຫຍ່. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ FC ທຸກຄົນເດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າຊ່ອງອີຫຼ້ານ້ອຍສາວລາວ. ນີ້ທຸກຄົນ ເປີດຄລິບມາມື້ນີ້ກໍຄືລົມວອຍໆ ທຸກຄົນ ຈະພາ FC ມາເຮັດວຽກຢູ່ເຮືອນ ກໍຄືມີໃຜຈື່ບໍ່ວ່າເຮົາໄດ້ຕັດໄມ້ມື້ວັນທິດເນາະທຸກຄົນ ໂຕທີ່ເມື່ອນເລືອດຕາອອກແລ້ວທຸກຄົນ ເພາະວ່າຈະຕັດໄວ້. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍແຫ້ງແລ້ວ ແຫ້ງຖືວ່າອັນພໍດີອັນໃສ່ເຕົາແລ້ວ. ມື້ນີ້ຫັ້ນຊິມາເຜົາຖ່ານເນາະທຸກຄົນ. ເຜົາຖ່ານຫັ້ນບໍ່ໄດ້ເຜົາໃສ່ເຕົາໃຫຍ່ໃດ ເຕົາໃຫຍ່ຫັ້ນມີແຕ່ອ້າຍກັບພໍ່ແຫຼະເຮັດໄດ້ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ເຮົາຈະມາເຜົາເຕົານ້ອຍໄວ້ໃຊ້. ເຕົາໃຫຍ່ຫັ້ນກໍເຜົາຄືກັນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ເຜົາພ້ອມກັນບໍ່ ອ້າຍກັບພໍ່ເພິ່ນຊິເຮັດ ເຜົາລະແມ່ນອັນນັ້ນ ອັນປະມານທິດປາຍພຸ້ນແຫຼະຄ່ອຍໄດ້ໃຊ້ນະ. ແຕ່ວ່າເຕົານ້ອຍນີ້ແມ່ນມື້ໜຶ່ງເພິ່ນກໍເປັນຖ່ານແລ້ວ ມື້ທີສອງກະເພິ່ນເຢັນກໍຄືຊິໄດ້ຈົກແລ້ວແຫຼະ. ຊິພາກັນມາເຮັດໄປທຸກຄົນ ເຮົາຈະພາ FC ໄປເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ຢາກກັນເປົ່າເດ້ ເປົ່າອັນເຕົານ້ອຍເຮົານີ້. ລົມວອຍໆ ເຢັນ. ບັນຍາກາດກະວ່າລົມຈົນວ່າໜາວແທ້ວ່າຕອນສວຍ. ຕອນນີ້ເປັນເວລາ 3 ໂມງຕົງແລ້ວ. ເບິ່ງອ້າຍເຮົາໃສ່ຊຸດເຮັດວຽກ ເສື້ອກ້າມ. ໂອ້ ມີອັນນັ້ນ ນີ້ບ່ອນນີ້ກໍຄືຈະເປັນບ່ອນເຫັດປວກ <laughs> ແຖວນີ້ເກີດເບິດເລີຍເດ້ນີ້ ເຫັດປວກນະ.
ສະເພາະເນາະ.
ແມ່ນ ເຕົາຖ່ານເຮົານີ້ແມ່ນ ບັດນີ້ບໍ່ເອົາແນວມາໃສ່ນີ້ເດ້ ບໍ່ເອົາໄຖ່ອັນຖ່ານໄຖ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ມາໄວ້ນີ້ ເຫັດປວກເກີດແລ້ວເກັບບໍ່ໄດ້.
ຈ້າງແດ່ ບ່ອນນີ້ມັນລົມ ເຮົາກໍເອົາມາໃສ່ທີ່ເກົ່າ.
ເຮົາກໍເຮັດຮ້ານໃໝ່ນີ້ທຸກຄົນ. ກ່ອນອື່ນເບິດເຮົາກໍພາກັນເສຍຂີ້ເຕົ່າກ່ອນ.
ເສຍແລ້ວແມ່ຫຼານນ້ອຍ
ເສຍຂີ້ເຕົ່າ. <laughs> ອອກມາແມ່ສັນ ເຂົາຊິເສຍ. ມື້ນີ້ຄົບຊຸດໄດ໋ ມື້ນີ້ປ້ອງກັນ ຖົງມືຖົງຫຍັງ ຜ້າປິດປອກ ຜ້າປິດປາກ. <laughs> ລົມວອຍໆ ຄົນອື່ນໜາວ ຄົນອັນເພິ່ນຮ້ອນຜູ້ດຽວແມ່ນບໍ່ນີ້? ເບິ່ງເພິ່ນໃສ່ຊຸດເຮັດວຽກ ເສື້ອກ້າມ ໂສ້ງຂາສັ້ນ. ເຈົ້າເຕ້ຍກໍມາຊ່ວຍຈ້າ. ພໍດີແປງບ່ອນໃຫ້ເຈົ້າເຕ້ຍເກີດລູກເລີຍຢູ່ນີ້. ເຝົ້າເຕົາຖ່ານ
ເຝົ້າເຕົາຖ່ານເດີ.
ແມ່ນ ອຸ່ນນະ. ເອົາລູກເຂົ້ານີ້ ເອົາເຈົ້າເຕ້ຍເຂົ້ານີ້. ນີ້ທຸກຄົນ ເຕົາຖ່ານນ້ອຍ.
อุ้ยตายเตะสะดุด พา PFC มาเบิงเตาใหญ่ นี่พอเพิ่นเอาไม้เข้าเหลืออีกน้อยนึง ได้ไปตัดตื้มอีกหน่อยนึงก็คือจะได้จูดแล้วจะได้เผาแล้ว เตาถ่าน ทางนี้จะเป็นบอนดั่งไฟคักแท้เผาถ่านยามหนาวน่ะ มาดั่งไฟนี่บ่อยากลุกหนีแล้วแหละ แถวนี้ก็จะเป็นบอนเห็ดปวกเกิดมาเลย ใครที่ติดตามเฮาก็น่าจะฮู้นะคนช่วงนั้นที่ถ่ายลง ว้าว มีบักหุ่งสุกพร้อม ฮะ เสียงคือว่าอยากแซวๆเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกใกล้กับอันอ้ายเพิ่นตัดฟืน มาทุกคนหลังจากที่เฮา
เอาทั้งกบขึ้นได้ แล้วแต่เอาทั้งเรียน เรียนตั้งเลย
แบบสิหวะมันผูอันนี้ออกอันหนึ่ง
เอาเรียน
เอาเฮ็ดจังซี่นำหวะ
บ่แล้วเอาตั้ง
โอ้ย
งาม
ญาติบ่พอดอกอีเนี่ย
ได้เลยกำลังมาคนมาก่อนแล้วเจ้าจึงมาเรียนกันได้นะคนเข้ามา
โอ้ของยายเลยบ่เห็น โอ้ยเป็นตาย่านแท้อันนี้ก็คือความภูมิใจของเขาตัดมาเลือดตกอย่างออกเขาจะได้มาได้นี่
บ่พอ โอ้แค่มันสั่นผมก็
เนาะ
สั่นพอดีอยู่พอดีอยู่
แนวอาดเด้
เออใส่ไม่ใส่ เอาลูกฮะ กลับแต่ฟันอีกแล้วกลับแต่บักอันนั้นหัวอีกแล้ว
ไม่แบบ พวกเจ้าหักหลายมันก็ ประมาณ
กูจังเสียวลูกมันไปเลี้ยงเดี๋ยวนี้
อุ้ยมันสิถึงห้อง
ใช่มันไม่ทางเปลี่ยว
โอ้ย
ตีแม่มันตีลูกมันบ่ได้
ใช้สร้างแปลง แปลงไฟ โอ้ย
พอถึงพูดมา
กูอยากคิ้วแตกอีก
โอ้อันนี้หัวแตกนะ
เอาสั้นๆนี่ไปดู
ไม่โบกนะ
เออมันโผล่ของพวกข่อยเลย
ได้ไม่บวกของค่อย
ข่อยก็ได้ตัดเพื่อน
ได้อันนี้นะอันนั้น ได้แล้วที่บอก
เอาอีเดียมาใส่เลย
ได้แล้วบ่ได้
พี่น้ำเด้
โอ้
พกมาคือปุ้ยอ่ะ
ฮะ
พกมาคือปุ้ยอ่ะ
มาอบ
ตั้งเลย
เลี้ยงไว้สอง เลี้ยงใส่
พวกนั้นตายหมด
มาแล้ว
ธรรมดา
เอามีดมาเชือดคอมันให้มันตายก่อน
มันได้ด่างไฟหลายเลย ไฟมันตายหมดเลย สักทีหนึ่งบ่มีแดด
เสียงเอียง
เดี๋ยว ดังไฟแล้วก็สิไปตัดอีก อ่ะหน้าครัวข่อยนี่จ้ะ อันหัวต้นไม้ ข่อยก็สิไปปัก ได้อ่าง ไม่หยอดที่มันหักคอลูกมัน แม่มันก็ไม่หยอดอยู่
ได้แล้วเนี่ย
โอ้ยจับมาจับมา
เรียกไปวาง
นี่ทุกคนได้แล้วเตาทำอิฐเตาแรกเขา
แต่บ่ใส่เต็มหลายเขายันบ่ติดไม้เขาดิ
<laughs> ไม่ดิบ บ่ได้ใส่เต็มนะทุกคน ลองเบิ่งก่อนเพราะว่าบ่ได้เผาถือว่าโดนเติบละ ผักอันเผาเตาน้อยมานี่ถือว่าโดนเติบไว้ตัวเนาะส่วนหลายมีแต่เผาเตาใหญ่พอเพิ่นเฮ็ด แม่นฟืนใหญ่ เอามาทดสอบนำกัน เตาที่สองยังอีกหน่อยหนึงอ้ายเพิ่นกำลังเสียง ตัดมาตืมใส่ให้ มื้อนี้คุณบ่เหงาดอกมีคนมา อ้อมข้างอ้อมแอวนี่มันก็หลาย
เออแต่ว่าบ่ได้กินน้ำเบิดเช้าแล้ว
<laughs>
ใกล้สิตายแล้ว
เออบัดข่อยอยู่เฮือนผู้เดียวข่อยยังเกลือเราได้ ป้า เป็นตาเสียวนะหำ ห่วยกำลังสิมาจับสิติดจากวะ เป็นตาเสียวแท้ ติดเลย จะเตี้ยออกมาจะเตี้ย ต้นเต่ามาเฮือนแล้วทุกคน เมื่อกี้นี้เพิ่นแล่นมาได้ใส่บ่แล้วมาห้องอู้อู้อู้ เต่าเอ้ย ย่านถึงเห็นมันละมาเฮือนแล้วบ่จักนี่ มาทุกคน และตอนนี้เราก็เอาฟืนเข้าเตาเรียบร้อยแล้วสิมาเริ่มอัดฝาเตรียม ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ดังไฟนะทุกคน นี่ เอาฝาอัดเลย
ก็แปลว่ามันอยู่จั่งซี้
โอเคบ่
ติ
เห็นอยู่ว่ะ
อืม เอออาหาร แม่น
แน่นแล้วเด้นี่ ใส่ดอนอันนี้ก่อน เจ้าเตี้ยมารีกินหญ้าอยู่นี่
เป็นหมาเลยเป็นหมา เออ
เป็นหมาหรือเป็นคน
แม่นเป็นหมาเลยเป็นงัวงัว
<laughs> คิดว่าตัวเองจอย ใส่เวลาเขาสินะหันไว้แน่นๆ เพื่อว่าบ่ให้ควันออกบ่อนนี้ บังคับให้เพิ่นออกบ่อนนี้บ่อนเดียว เพราะว่าเราจะเอาน้ำส้มควันไม้อีก
นี่ก็เอาออกก่อน แล้วมันติดกันจั่งนั้น
ให้แน่นๆเลย ไป
เริ่ม เอาตัวนั้นขึ้นนำแล้วก็จึงดังพร้อมกัน
เริ่มสิเป็นคนดังแล้วได้บัดนี้ แปลกแท้ต้นเต่ากลับเฮือนนี่ ตัวนี้บ่มีอันนั้นมันบ่
เอ๊ะมีเป็นแบบนั้น
แบบใด
เด็กอัน บ่ฮู้ว่าใส่ได้บ่โอ้น่าจะได้อยู่
อ๋อ
จับดู
บ่สิเอาดอก
เออระวังนะระวังดอนมันเหี่ย มีแนวดีดตาย
รู้สึกว่า
ตัวนี้ใส่ยากก็
ดอนตัวนี้หันกับตัวนี้หันต่างกันเลย เราสิเอาลงแนวใดล่ะ
เออก็คือเขาใส่บ่วงติดรถแหละ บังคับให้มันขอบ ใส่เท่านี้ก่อน เออคือเขาว่า
หนีบมือซะล่ะ
เออ
ทิศนี่เลือดตาบ่ออกแต่เลือดมือสิ
แม่นแล้วประมาณนี้แหละน้อง
เอ้ยสิหนีบมือ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แบบนี้บ่
แบบเพิ่นเอายางติดรถไปจอดหั่นนะ
แล้วนึงยังบ่นี่เด้
เพิ่นเฮ็ดแนวนี้แหละ
นี่เรียบร้อยเลย
เออ แต่ว่าเอาน็อตออกก่อนโอ้ได้บ่เนาะคือมาเมี่ยง
ป้าบ่ได้ต้องมีแนวอันนั้นติบ่
เออเฮ็ดส่ำนั้นไปก่อน
ต้องได้มีอันนั้นเด้นี่ เพิ่นว่าหยัง แนวหารหั่นนะครีม บ่แม่น
ไอ้สอง ผู้ว่าเมี่ยงกินน็อตแล้วก็หันออกบ่ได้หันของน้องนะ ให้น้องดังไฟท่า มันสิเอาแต่ตีนกกมันก็คือสิบ่อยู่
บ่ได้นะคุณ มา เป็นคนดังบัดนี้นะ อยากเป็นคนดังก็โดนละ
กระบองกระแบง โอ้ยเราใส่หันแล้วแต่กระบอกใส่แล้วก็เรียบร้อย
แล้วเลยมีสิเอ
<laughs> ต้องได้เอาอันนั้นไอ้สองอีหยังเกาะ เพิ่นเรียกว่าหยังวะ
คีมันนะเห็นปะ
แม่น มาตั้งเวลานำกันว่าจักชั่วโมงเพิ่นสิอั่นติด ได้เป็นถ่านได้ดัง
โอ้ยเบิดคืนพู้นแล้ว
ว่ามื้อแลงนี่คือสิได้มาเที่ยวดังอยู่ในนี่ ประตูเห็นบ่ข้างใน
เห็น
ตาข้างในนี่เด้ นี่ติดแล้วเด้หั่น
พอแล้วพอแล้วไปอ้อยตัวนั้นนะ
ข้างในยังบ่มีบ่
ยังเลย
มา เตาที่สองบัดนี้
ไม่ใช่ นี่ได้โอ่งนะโฆษณาน้ำ คนดัก นั่งเคลียร์ ลุ้นกันเด้อว่าตัวไหนสิติดไว้กันเด้อสองหน่วยนี้เด้อ
ตัวดังก่อนแหล้วเนาะ
บ่ ก็ลื่นกันไปนะ โอเคเนาะ
เข้าไป
ดังไฟบ้านเจ้า
<laughs> มีขี้เลื่อย เราต้องได้ใส่อันไม้หลายๆแบบนี้ เอาให้ใส่นำ
ค่อยๆ เดี๋ยวจะเอาลื่นเข้าไปปานนั้นบัดแล้วมันก็เป็นขี้เถ้าตันละตัวนั้นก็หักครึ่งอยู่ในพุ่นมันแบบ เอาไปจุไปแล้วเราค่อยเอา ยู่ๆเขานะเขา จะสิวางกันแต่ละมันบ่นะ ใส่เป็ดอีกบ่
แป๊บนึงก่อน ไปโซ่
เอาไม่ใส่
ท่านี่หวะ
มันก็บ่ได้มันทานแท้อันนั้นก็
ทัน
มันก็
50%
เออโอเค
ทางนั้นติดอยู่บ่
ความ มีควันออกมาหน่อยๆ
โอ้ไอตัวของเธอ <laughs> ควันออกแล้วหากระด่างทุกคนเลย
โอ้ควันออกแหละ
บ่แม่นสิได้เป็นทานเลยได้นี่ <laughs> จะเอ ควันออกแล้ว
ยินได้ว่าไปเอาน้ำมาถอกใส่บอลงูเหล็กค่ะ เราอยากเอา
ใช่นี่หวะ
ต้นไม้นะ ถอกใส่ทั้งขอบ ขอบนอก จ้าเอามาหลายแล้วเอาเมื่อมันคงไม่ได้พอ
สิมาเตรียมหั่นน็อต
ได้บ่ น้อย
นี่และตอนนี้เราก็ติดเตาไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน ตอนนี้ไฟก็เริ่มลุกแล้วทุกคนโซสิดังติดบ่แม่นเรื่องง่ายเลย ตอนทำอิฐหันติดอยู่แล้วเพิ่นมอดแล้วได้มาต่อใหม่ ตัวนี้หันบ่ปานใดเนาะ แต่ว่าควันเพิ่นก็ขึ้นอยู่ ได้เที่ยวมาจอบมาหยัง มาลุ้นนำกันทุกคนว่าสิประมาณจักชั่วโมง ตอนเราเริ่มเฮ็ดหันแม่น3โมง 3โมงปลาย เริ่มเอาฟืนเอาหยังใส่ มาลุ้นติดตามนำกันว่า ถ่านจะงามบ่ งามคือเผาเตาใหญ่บ่ บ่ได้เฮ็ดมานี่ถือว่าโดนแล้วส่วนหลายมันใช้ฟืนอัน เตาใหญ่ ควันเพิ่นก็เริ่มขึ้นละ ได้น้ำส้มควันไม้บ่แม่นี่ติ เพิ่นจะไหลออก ตามอันนี้เราก็เอาอันกระตุกกระหยังมา รองไว้ ใส่เพื่อว่าจะเอาน้ำส้มควันไม้พร้อม ไปใส่อันนั้น ไปใส่เบี้ยไม้ต้นไม้เรา ฮ้อนละบ่ ถึกรับหน้าที่ให้เฝ้าเตา <laughs> เฝ้าเตาต่อ เอื้อยกับอันอ้ายเขยหันเพิ่นจะไปตัดไม้อีกทุกคน ไปตัดไม้เพื่อว่าเอามาใส่อีก เจ้าเตี้ยไปได้หยังมาแต่ไส หนัง โอ้ย ไปเอามาแต่ไส เฝ้าอยู่นี่จนเบิดคืนพู้นแหละ ท่ຽວมาสอมมาจอบ ลมวอยๆ แล้วทุกคน เริ่มค่ำแล้ว แฮ่งสิหนาวกว่าเก่าแหละ ตอนนี้เตาถ่านเฮาก็คือ นี่ได้ท่ຽวมาสุมไฟตลอดเวลาสม่ำเสมอทุกคน ผ่านไป 2 ชั่วโมงแล้ว เฮาเริ่มดังไฟใส่แท้ๆ หั้นแม่นตอน 3 โมง 40 นาทีนะทุกคน ตอนนี้ก็จะเป็นเวลา 5 โมง 40 แล้ว ป้า ลมแฮงขนาดนี้ หนาวทุกคนเอ้ย <laughs> ตอนนี้นะ โตงัวก็พากันนอนจุ้มกันเลย นี่เตาถ่านเฮากะได้ท่ຽວมาเฝ้ามาดังไฟตื่มทุกคน ถ้าลุ้นติดตามมื้ออื่นก็น่าจะได้อันนั้นแหละ ประมาณมื้อวันอาทิตย์หรือว่าวันจันทร์พู้นแหละทุกคน สิได้อันไขเบิ่งถ่านแท้ๆ มื้อแลงนี่ก็จะน่าจะได้ละ ท่ຽວมาดัง ติดไว้อยู่ดอก เพราะว่าเตาถ่านน้อย บ่แม่นเตาใหญ่ คันเตาใหญ่ก็ทิตย์ปลายพู้นแหล้วค่อยได้จก ซอกมันมาเผาคือสิคักเด้ บรรยากาศแนวนี้ เฮาดาวนี่บ่อันขิงไฟดอก สินั่งเผาถ่านเอา ค่อยอุ่น <laughs> นี่ทุกคน เป็นจั่งใด หนาวบ่ โตงัวพากันนอนจุ้มกันขนาดเลย อ้าว เพิ่นคืออยู่นอกคนเดียว ฮะ บ่หนาวบ่ พ่อแม่อยู่ในเบิด โอ้ย พากันหนาวเด้นี่นะ นอนจุ้มกันอยู่ สำหรับคลิปเผาเตาถ่านเตาจิ๋วเตาน้อย เฮาก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อ เอาไว้ EP ต่อไปเฮาจะอัปเดตให้ FC เบิ่งว่าถ่านจะงามบ่ จะงามคืออันเตาใหญ่บ่นะทุกคน นี่ ไว้จะอัปเดตให้ FC เบิ่ง น่าจะได้อันจกหว่างมื้ออื่นมื้อฮือไปนี่แหละ สำหรับคลิปนี้เฮาก็จะได้ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้ว ใผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อ ขอบใจทุกคนที่รับชมจนจบคลิปและบ่กดข้ามโฆษณาทุกคน เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เฮาสร้างรายได้ได้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบาย เจ้าเตี้ยมาหาบ่ แม่สิเมือแล้วลูก ไปเมือ กล้องสั่นซ้ำ